Bitch 나는 solo. Girl, I'm a girl, I'm only little girl now. I'ma do it, I'ma, I'ma do it.
หลังจากเวลตันแล้วหนูก็จะพาทุกคนไปดูจุดที่เพื่อนๆส่วนใหญ่ในเซิร์ฟใช้ฟาร์มแร่กันค่ะ ตบวาร์ปเข้าวินาศท้ายตลาดหนึ่งมาเลย ก็กด M ดูใน map เลยค่ะ จะเป็นแถวพิกัดตรงนี้ ที่วินาศอะมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวที่เลเวลสูงๆ หรือต้องใส่ของเพื่อให้ยืนไหวเหมือนแบบที่โอซาก้า เพราะมอนที่วินาศไม่ได้ตีแรงเท่ามอนที่โอซาก้าค่ะ ก็จะมีคนเขาปล่อยบอทกันอยู่เนาะ เดี๋ยวหนูพาทัวร์วินาศดูบรรยากาศรอบๆค่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับตลาดไปขายของที่เก็บมากัน เนี่ยค่ะ อาวุธมันก็จะขายได้ประมาณชิ้นละ หนึ่งหมื่น พวกชุดก็ตกอยู่ประมาณหลักพัน แปดพัน ประมาณนี้ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปดูจุดที่เขาใช้ฟาร์มเงินกันต่อ ตบวาร์ปเข้าศูนย์วิจัยตรงหลังตลาดช่อง เก้าสิบเก้า มาเลย แล้วตรงลงมาอยู่ล่างสุดของแมป กด M มาที่ชั้นใต้ดินศูนย์วิจัยก็ได้ค่ะ กดเข้าวาร์ปมาต่อเลย ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะฟาร์มกันตรงนี้ กด M ตามหนูมาเลยครับ อ่ะเจอแล้วมอนเทพดาวตก มอนตัวเนี้ยจะเกิดไวมีเปอร์เซ็นต์ drop ของทุกตัว ถ้าเทียบกับไปฟาร์มที่โอซาก้า บางตัวมันก็ไม่ drop ของเนาะ อาวุธที่ตกก็ขายได้ชิ้นละแสน พวกชุดก็ สามสี่ หมื่น แล้วก็มีแร่ drop ด้วย สายฟาร์มที่ของหนาๆหน่อยก็จะชอบมาฟาร์มที่นี่กันค่ะ ป่ะ เราไปต่อกันที่โอซาก้า ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อบัตรที่ท้ายตลาดก่อน ตบวาร์ปมาเลยครับ กด M เลื่อนมาล่างสุดของแมปเลยค่ะ อย่าง อี พี ที่แล้วที่หนูพามาเวลที่นี่ โอซาก้าก็ฟาร์มเงิน M ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการ drop พวกเศษหินขัดอาวุธ หินประหลาด เอาไว้ทำแบบประดับขั้นหนึ่ง ขั้นสอง หรือประดับไฟฟ้า ราคาอาวุธที่ drop ก็ขายได้ชิ้นละแสนเหมือนกับที่ บี หนึ่ง เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาถึงสายฟาร์มสายสุดท้ายที่หนูจะพูดถึงก็คือสายฟาร์มจาก Banking Mobile ของพี่ๆทุกคน พี่จะเลือกของลับของในเกม เดินเร็วตั้งแต่ช่อง หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า หรือโพสต์หาของได้ในกลุ่ม Facebook แรน วี อาร์ จี หนูรอฟังเสียงรัวๆอยู่นะคะหลังจากพี่ๆมีเงิน M มีส่วนผสมไอเทมต่างๆ ก็จะมาทำของผสมไอเทมกันตรงนี้ เดี๋ยวหนูจะพาไปดู ร้านผสมไอเทมก็จะอยู่ตรงหน้าล็อกเกอร์ตรงที่ จี เอ็ม ยืนนะคะ กดผสมไอเทม เราก็จะเห็นมีไอเทมให้เราเลือกผสมมีทั้งเกราะเสื้อ กางเกง ถุงมือ รองเท้า แล้วก็อาวุธ ต่างหู แหวน สร้อย ให้พี่ๆเลือกผสมได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะมาลองผสมอาวุธให้ดูกันนะคะ อย่างหนูจะทำนูปิ้นเฟนแดง หนูก็มาเลือกธนูวงพระจันทร์เวทเฟนแดง มันก็จะขึ้นว่าของที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง คราวนี้ก็กดเอาของที่เราจะคราฟใส่เข้าไปในตามช่องค่ะต่อมาหนูก็จะผสมแหวนเวลสองร้อยห้าสิบขั้นแรกค่ะ เหมือนเดิมเลย ลากเอาของใส่ไปตามในช่องค่ะอันนี้ก็เป็นผสมเสื้อไฮคลาสวิญญาณมืด อย่างตอนนี้หนูยังใส่นูปินไม่ได้เนาะ หนูก็จะมารีอีแล้วก็จะมาแนะนำการโกงค่า status ค่ะ ของที่สามารถเอามาโกงค่า status ได้ก็จะมีซื้อใน เอ็น พี ซี กับซื้อที่เว็บ shop อย่างหน้ากาก Hollow ที่ซื้อใน เอ็น พี ซี เอาไว้โกงค่า status ค่าพาวได้ แต่ถ้าเป็นพวกออร่าหรือว่าประดับที่ไว้เพิ่ม status ในเว็บ shop พี่ต้องมี point ใน ไอ ดี หรือซื้อบัตร point จากผู้เล่นในตลาด หลังจากพี่ได้บัตร point แล้วให้ logout ออกจากเกมแล้วรอ ห้า นาทีค่ะ ให้พี่เข้าหน้าเว็บหลัก แรน VRG แล้วก็ล็อกอิน ไอ ดี กดเลือกตัวละครค่ะ ต่อมากดขายไอเทมคืนหรือแลกบัตร point เลื่อนลงมาคลิกเพื่อขายคืน กดดูที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ พี่จะเห็นว่ามี point เข้า ไอ ดี แล้ว ให้พี่ดูด้านซ้ายมือหมวดหมู่ไอเทม คลิกลิงก์ประดับเพิ่ม status จะมีออร่าเพิ่มค่า status แค่ สาม สีเท่านั้น สีส้มเพิ่มค่า Dex สามสิบ สีม่วงเพิ่มค่า Pin สามสิบ สีแดงเพิ่มค่าพาว สามสิบ พี่สามารถเลือกซื้อออร่าตามสายที่พี่ต้องการโกงค่า status ได้เลยค่ะ การโกงค่า status จะทำให้เราสามารถอัพตัวละครได้คุ้มค่ามากที่สุด จากปกติต้องลง status ตามสายนั้นๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อใส่อาวุธ พอเราใส่ออร่าก็จะลงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วพี่ก็จะมีค่า status เหลือเอาไปลงเลือดหรือ Dex เพื่อเพิ่มความอึดแทนได้ ไอเทมที่พี่ซื้อจะอยู่ในช่อง B ให้พี่กดออกจากระบบและล็อกอินเกมได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหนูจะกดรีอีแล้วไปเรียน skill เสร็จแล้วหนูจะพาพี่ๆไปทำ quest ที่ได้ค่า status เพิ่มค่ะ อ่ะ หนูเรียน skill เสร็จแล้ว พี่ๆขึ้นแท็กซี่ตามหนูมาธรณีได้เลยค่ะ กดเลือกที่ป้ายคนชรานะคะ กดตัว T ขึ้นมาค่ะ และเลื่อนไปดูตรงทดสอบความสามารถ แฮชแท็ก หนึ่งสองสาม ให้พี่ๆคลิกที่สีเหลือง แล้วกดโชว์บนหน้าจอทั้งสาม quest เลยค่ะ กด M ขึ้นมาวิ่งไปตรงลานสนามของเขตธรณีค่ะ เราจะไปตีปีศาจน้ำแข็ง ปีศาจพิษ แล้วก็ปีศาจแสงค่ะ พอตีปีศาจน้ำแข็งครบ แปด ตัว เราก็จะได้ค่า status สิบสอง แต้มค่ะ วิ่งตรงลงมาสะพานแดงก็จะเจอปีศาจแสงกับปีศาจพิษค่ะ ตีปีศาจแสงครบ แปด ตัวก็ได้เพิ่มอีก หก แต้มค่ะ ปีศาจพิษกับปีศาจแสงไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ ถ้าตีครบ แปด ตัวแล้วก็ได้เพิ่มอีก เก้า แต้มค่ะ เราจะได้ค่า status เพิ่มจาก quest ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แต้มค่ะ ใครมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักมาที่เพจ Facebook แรน วี อาร์ จี นะคะ งั้นหนูขอตัวก่อน เจอกันคลิปหน้า See you later.
See you later, boy. See you later.